เชี่ยกากมึงไหวกูปะเนี่ยมึงไหวกับกูไหมกูถามว่ามึงไหวกับกูไหมกูเล่นอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออก
ไอ้เตอร์
เออ
ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์
ไอ้เหี้ยโดดข้ามแบบไอ้สัส
ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์
ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ
เตอร์มึงทำยังไง
ก็ไม่ไหวนี่ว่าปะถูก
เออว่ะ
แล้วมึงอ่ะตัวในบ้านอ่ะมึงกับกูไหมไอ้ตี้อ่ะมึงกับกูเปล่ามึงลุกสิแน่จริงมึงลุกสิกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโทษโทษ
เสียงแม่งน่ากลัวชิบหายเลยไอ้สัส
โทษโทษ กูถามว่ามึงไหวกับกูมึงไหวกับกูไหมมึงไหวกับกูไหมกูถามว่ามึงไหวกับกูไหมมึงจับพลังคามวยไปโง่ไหวนี่หว่าฮัลโหลฮัลโหล
มึงว่าไอ้ตัวที่มันอยู่นอกบ้านกับตัวที่มันอยู่ข้างในอะ
เฮีย ไอ้เชี่ยก็บอกเอาพ่อ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยมือลุกเร็วจริงๆไอ้สัส